มาแล้วครับช่างโคก เดี๋ยวถามอะไรหน่อย นิดๆหน่อยๆหน่อย จอด ไถแล้วแล้วสิปั้นบ่บ่นี่
ครับ
โอ้มี เอฟ ซี ถามว่าเวทนี่ไปใส่สันเด้
โอ้ขายกินเบียร์แล้วครับ
ขายกินเบียร์แล้วโอ้ซื้อมาจักบาทละเวทคู่หนึ่งนี่
จมมันจมครับมันจมมันจมก็เลยขาย
ฮะ ซื้อ มันจมบ่
ครับมันมักจมก็เลย้ขาย
โอ ปัญหาคือมักจม
แม่นครับ
เวลาเขาเจอหน้าน้ำ
แม่นครับ
ดินลมๆสิบ่
แม่นครับ
โอ้ เขาสวนก็จมบ่
จมครับ
คันไทยหน้าน้ำก็
เรียบร้อยเลย
โอ้มันหนักจักโล คู่หนึ่งเวท
คู่ห้าสิบ
ปาดขางละยี่ยี่สิบห้ากิโล
ห้าแม่นครับแม่น
ซื้อมาจักบาท
ห้าร้อยครับ
ซื้อมาห้าร้อย <laughs> ซื้อมาได้ราคาดีเด้
ขายสองพันห้า
ขายสองพันห้าโอ้แน่นอนครับทอได้ป่ะนี่เอา
ทอทอ
มาเบิ้งครับพี่น้อง
ทอบริจาคเลยครับหนวกหูหนวกหู
ฮะ
บริจาคไปแล้ว
ทอหนวกหูเนาะโอ้
บริจาคให้เขาไปแล้ว
เพิ่นกลับมาใส่ทอเดิมเนี่ยครับพี่น้อง เอาสี่ศูนย์หนึ่งแปดตัวแรกนี่พี่น้อง นี่ครับทอเดิม ทอแต้งนี่
ให้เขาไปแล้วครับ
ให้เขาไปแล้วให้ฟรีไปเลย
ให้พี่ไปเลยครับ
โอ้แน่นอนเถอะ อันนี้อ่าสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ พี นี่คันนี้นี่ จักปีแล้วครับนี่
สามครับ
สามปีจักชั่วโมง
เก้าร้อย
เก้าร้อยชั่วโมงนะครับบ่ค่อยเฮ็ดงานปานใดนะครับเพิ่นก็มีเปิดร้านซ่อมนั่นครับพี่น้อง นะครับ ยางหลังก็เดิมเป็นบ่นี่หก
เดิมเบิดเลยครับ เดิม
ยางหลังก็เดิมยางหน้าก็เดิม ผานนี่เป็นผานนี่ยังนี่
แอล ซี เอส
แอล ซี เอส ผานหกใบเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ใบยี่สิบสอง
สองสองหก
สองสองหกไทยดีบ่
อ่ะโอเคครับ
ฮะ
ราคาถูก
ราคาถูกราคาจักบาท
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ ตอนนี้น่าจะบ่อยู่แล้วเนาะ
บ่แน่ใจครับ
ปัญหายังเบาวะ รู้สึกว่าบางครั้ง
พอดีครับ พอดี
จะเบาวะหรือว่าพอดี
พอดี
อืม
แต่ว่าผ่านหกจะบ่สู้หญ้า ต้องเป็นผ่านห้าที่ดี
อืม ผ่านหกจะบ่ค่อยสู้หญ้า
ครับ แต่ผ่านห้าถ้าเป็นผ่านห้าจะดีเลยครับ
แม่นบ่อืม ผ่านหาเนี่ยมันมันมันจะห่างกันบ่
นั่นสู้สู้หญ้า
ระยะระยะผ่านจะห่างเนาะ ใส่ใบใหญ่กว่านี้ได้บ่นี่
บ่ได้แล้วครับ สุดแล้วครับ ชนก่อน
ส่วนเฮาสิใส่ใบยี่สิบสี่สิก็บ่ได้ชนก่อนแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
แกนผ่านก็บ่ได้แล้ว
แกนผ่านก็บ่ได้ บัดนี้ไถแล้วแล้วก็สิปั้นบ่บัดนี้
หว่านแล้วก็ปั่น
ว่านแล้วปั้นเลยอืม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องรถ สี่ศูนย์หนึ่งแปดตัวแรกครับของช่างโคกครับ เพิ่นก็มาไถหน้าครับพี่น้อง
ไป
ไป เวทเพิ่นเอาไปขายนะครับพี่น้อง ขายสองพันห้าครับพี่น้องซื้อมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่หนึ่งครับพี่น้อง ไปแล้วครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเอาลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ